อืม อ่าครับ ปรับ speed ช้าเร็วได้ มีเคาน์เตอร์นับจำนวนปรับ speed ช้าเร็วได้ อืม speed ได้เข้าแล้วเว้ย อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้เก้าสิบองศาอ่าลองพับดู อ่าสวยเก้าสิบทำเป็นกล่อง ถอยเลย ถอยเลย อันนี้กระดาษบาง ก็ได้ร่องเล็ก
เราต้องเข้าลงเลยอยู่แล้ว
มันก็จะเล็กหน่อยตามความหนากระดาษอันนี้ก็เกือบเกือบทะลุ แต่เราตั้งชิดกว่านี้อีกหน่อยก็ได้ ก็ลองพับดูเราตั้งชิดกว่านี้อีกหน่อยก็ยังได้ใกล้